ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับน้องมาจากไหนเนาะ
สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตราชบุรีค่ะ
อ๋ออยู่ราชบุรี
ค่ะ เป็นเขตราชบุรีดูแล5จังหวัดค่ะ
โอ้ดูแลเยอะขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
มีจังหวัดไหนบ้างครับ
เพชรบุรี ราชบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครปฐม สมุทรสงครามค่ะ
อ๋อก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ดูแลทหารผ่านศึกกว่า 18,000 คนค่ะ
อ๋อก็ถือว่าเยอะทีนี้ จากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ ทหารผ่านศึกส่วนมากมีความเป็นอยู่แบบไหนครับ
มี มันจัดได้หลายอย่างอะค่ะ
ครับ
อย่างหนูเป็นพนักงานส่งเสริมอาชีพก็ค่อนข้างจะเข้าไปโดยตรงโดยการจะเสริมสร้างอาชีพให้เป็นอาชีพเสริม
ครับ
มีการฝึกทักษะต่างๆ ฝึกอาชีพเคลื่อนที่
ครับ
ของหน่วยงานเราอะค่ะที่มี แล้วก็เป็นการลงพื้นที่สำรวจว่าความต้องการว่าทหารนะคะอยากจะประกอบอาชีพอะไรแล้วเราก็จัดหาจัดฝึกให้ค่ะ
อ๋อครับก็ดีเนาะ
ใช่ ค่ะ
ทีนี้ การดูแลทหารผ่านศึกในพื้นที่นี่พบปัญหาอะไรอุปสรรคอะไรไหม
ปัญหาก็จะเป็น ทหารผ่านศึกส่วนใหญ่อะค่ะที่ รับบัตรมาเมื่อสมัยก่อนน่ะ
ครับ
ณปัจจุบันน่ะค่ะเขาก็ไม่ได้ทราบถึงสิทธิ์โดยตรง
อ๋อครับครับ
ใช่ค่ะไม่ได้เข้าถึง ไม่ได้เข้าถึง
สิทธิสวัสดิการ
สิทธิใช่สิทธิ
ครับเขาไม่รู้เนาะ
ใช่ค่ะก็
อ๋อ
ท่านผอท่านเนี้ยค่ะมีนโยบาย ล่าสุดเนี่ยนะคะเป็นการเสริมสร้างเครือข่ายโดยการเจาะลงไปลึกกว่าเดิมอะค่ะเป็นระดับอำเภอระดับตำบล
ครับ ครับ
ค่ะก็จะครอบคลุมทหารเพิ่มขึ้น
อ๋อ
ค่ะก็ทำให้หน่วยงานนะคะเข้าถึงทหารได้เยอะขึ้น
อ๋อครับได้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ